Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow ครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Figure Fantasy นะครับผม หลายคนคอมเมนต์เข้ามากันเยอะเหลือเกินครับ เกี่ยวกับเรื่องการจัดทีมนะฮะ ในคลิปก่อนๆครับ ฉันก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับการจัดทีมไว้ให้ถึง สอง ทีมด้วยกันนะครับ นั่นก็คือทีมแช่แข็งกับทีม summon เนาะ ซึ่งหลายคนนะครับก็ยังคงรอคอยการจัดทีมเผาไหม้อยู่นะครับ และการมาของขงเบ้งนะครับทำให้จัดทีมเผาไหม้ได้แล้วนะครับในเบื้องต้นนะ ซึ่งอนาคตเนี่ยทีมเผาไหม้มันมีมากกว่านี้แน่นอนครับ ซึ่งทีมเผาไหม้นี้นะครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าเล่นมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูตัวละครสำหรับทำทีมเผาไหม้กันนะครับ รวมไปถึงการจัดทีมด้วยนะครับว่าจะจัดในรูปแบบไหนดีนะครับ ตัวแรกครับ Sanada Yukimura ความเร็วในการโจมตีของเขานะครับอยู่ในระดับปานกลางนะฮะ ถ้าเราอัปเกรดไปเรื่อยๆ การโจมตีแบบปกติของเราเนี่ยจะรุนแรงขึ้นนะครับ skill ของเขานะครับจะสร้างความเสียหายให้กับศัตรู โดยจะโจมตีเป็นรูปแบบพัดนั่นเองนะครับ หรือรูปแบบกระจาย และยังสามารถเผาไหม้ศัตรูได้ด้วยนะฮะ แปด วินาทีด้วยกัน ถ้าเราอัปเกรดเลเวลสองนะครับ หลังจากเราปล่อย skill ulti ไปแล้วนะครับ ในอีก แปด วินาทีข้างหน้า ถ้าเราโจมตีศัตรูที่ถูกเผาไหม้อยู่นะครับ จะให้การรักษาเท่ากับ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ของความเสียหายที่เราทำได้นะครับ เลเวลสามครับ เพิ่มความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แถมลดความเสียหายที่ได้รับจากศัตรูที่โดน skill ulti นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา แปด วินาทีครับ passive skill ของเขานะครับ เมื่อเราถูกโจมตีด้วยการโจมตีแบบปกตินะครับ จะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะตอบโต้ศัตรูได้ด้วยนะ ถ้าเราอัปเกรดเลเวลสองนะครับ เพิ่มความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์หลังจากการโต้กลับทำงานนะครับ ซึ่งซ้อนทับได้ถึง สาม ครั้งด้วยกันเลยนะฮะ เลเวลสามมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะโจมตีสวนกลับนะครับ และฟื้นฟูพลังงานได้ด้วย ห้า หน่วย หลังจากที่เอฟเฟกต์นี้ทำงานนั่นเองนะครับ special skill ครับ มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะลดความเสียหายที่ได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อถูกโจมตี อัปเกรดเลเวลสอง เพิ่มพลังโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์และพลังป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์ครับ เลเวลสาม มีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะลดความเสียหายที่ได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเราถูกโจมตีนั่นเองครับ Yamazaki ครับ ความเร็วในการโจมตีนะครับ อยู่ในระดับที่เร็วเลยนะครับ ถ้าเราอัปเกรดเลเวลสองนะครับ เพิ่มความเสียหายจากการโจมตีแบบปกติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ ที่จะสร้างความเสียหายแบบ critical หลังจากการที่เราโจมตีแบบปกติ สี่ ครั้งนะครับ เลเวลสาม เพิ่มความเสียหายจากการโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะสร้างความเสียหายแบบ critical หลังจากที่เราโจมตีแบบปกติ สาม ครั้งนะครับ skill ของเขานะครับจะโจมตีศัตรูตัวสุดท้ายในแถวเดียวกันกับเจ้าตัวของ Yamazaki นะครับ หากศัตรูอยู่ในสถานะเผาไหม้นะฮะ จะสร้างความเสียหายจากการเผาไหม้เพิ่มเติม สามสิบเปอร์เซ็นต์ของความเสียหายที่ skill ultimate ทำได้นะครับ และฟื้นฟูพลังงาน สิบ หน่วยด้วย อัปเกรดเลเวลสองครับ เพิ่มโอกาส critical สิบเปอร์เซ็นต์และสามารถซ้อนทับได้สูงสุด ห้า ครั้งนะครับ เลเวลสาม เพิ่มความเสียหาย สิบห้ ห้าเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มความเสียหายแบบ critical สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งสามารถซ้อนทับได้สูงสุด สิบ ครั้งด้วยกันนะฮะ Passive Skill ครับสร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้กับศัตรูตัวสุดท้ายในแถวเดียวกันกับเจ้าตัว Yamazaki นะครับเมื่อโจมตีติด critical นะถ้าอัปเกรดเลเวลสองนะครับการโจมตีเนี่ยมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูล้มลงนะครับเป็นเวลา สอง วินาทีด้วยกันเลเวลสามเพิ่มความเสียหาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และฟื้นฟูเลือดเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายที่เราทำได้ Special Skill ครับเพิ่มโอกาสในการหลบหลีกด้วยนะฮะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และฟื้นฟูเลือดหลังจากที่เราหลบหลีกสำเร็จในแต่ละครั้งนะครับเลเวลสองเพิ่มความเสียหาย critical และเพิ่มพลังป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะเลเวลสามเพิ่มโอกาสในการหลบหลีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับตัวต่อมาครับ rie ครับความเร็วในการโจมตีนะฮะอยู่ในระดับที่เร็วเลยนะครับถ้าเราอัปเกรดนะฮะการโจมตีแบบปกติของเราเนี่ยจะรุนแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ของเขานะฮะจะโจมตีศัตรูนะครับแบบสุ่ม หก ครั้งหากศัตรูที่อยู่ในสถานะเผาไหม้อยู่นะครับจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเจ้าตัว rie เองนะครับอัปเกรดเลเวลสองครับจากที่เราโจมตีศัตรูแบบสุ่ม หก ครั้งนะครับจะกลายเป็น แปด ครั้งนะครับเลเวลสามโจมตีศัตรูแบบสุ่ม เก้า ครั้งครับหากเป้าหมายอยู่ในสถานะเผาไหม้อยู่นะครับจะมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun เป็นระยะเวลา สอง วินาที Passive Skill ครับเข้าสู่สถานะตื่นเต้นนะครับและเมื่อเรามีพลังชีวิตสูงกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยจะเพิ่มความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ และยังเพิ่มความเร็วในการโจมตีด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเลเวลสองครับสร้างภูมิคุ้มกันซึ่งจะกันความเสียหายหนึ่งครั้งนะครับและจะสร้างภูมิคุ้มกันอีกครั้งนะครับทุกๆสิบวินาทีฮะเลเวลสามเข้าสู่สถานะตื่นเต้นครับเมื่อพลังชีวิตเนี่ยของเราสูงกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และยังเพิ่มความเสียหายได้ด้วยถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ Special Skill ครับเพิ่มความเสียหาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่มีศัตรูอยู่รอบๆตัวเรานะครับอัปเกรดเลเวลสองเพิ่มพลังโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ และพลังงาน ยี่สิบ หน่วยนะครับเลเวลสามเพิ่มความเสียหาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่มีศัตรูอยู่รอบๆตัวเขานะครับตัวต่อมาครับ Akechi Mitsuhide ครับความเร็วในการโจมตีของเขานะฮะอยู่ในระดับปานกลางครับถ้าเราอัปเกรดเลเวลสองนะครับเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีแบบปกติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับที่จะเผาไหม้ศัตรูเป็นระยะเวลา ห้า วินาทีครับเลเวลสามเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีแบบปกตินะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเผาไหม้ศัตรูนะครับเป็นระยะเวลา ห้า วินาทีฮะ skill ของเขานะครับเมื่อเราโจมตีศัตรูอยู่นะครับจะทำเครื่องหมายด้วยเป็นระยะเวลา ห้า วินาที และลดพลังป้องกันลงนะฮะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดเลเวลสองนะครับเมื่อศัตรูที่ถูกเราทำเครื่องหมายไว้นะครับถูกกำจัดไปแล้วเนี่ยจะฮิวเพื่อนเราทั้งหมดเลยนะครับรวมไปถึง unit ที่ฝั่งเรา summon มาทุกตัวด้วยนะครับยิ่งพลังชีวิตของมิซูฮิเดะเนี่ยสูงเท่าไหร่นะครับก็จะฮิวได้เยอะมากขึ้นเท่านั้นนะฮะเลเวลสามเมื่อศัตรูที่ถูกทำเครื่องหมายไว้ถูกกำจัดแล้วนะครับจะลดพลังป้องกันลงนะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมทั้งฟื้นฟูพลังงานนะครับ ยี่ สิบ หน่วย Passive Skill ครับ เมื่อเริ่มการต่อสู้ในแต่ละครั้งนะครับ จะสร้างความเสียหายจากการเผาไหม้ศัตรูนะครับในแนวเดียวกัน และจะจุดไฟนะครับเป็นระยะเวลา สิบสอง วินาที อัปเกรดเลเวลสองครับ ลดความต้านทานการเผาไหม้ของศัตรูทั้งหมดลงนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จนกว่าการต่อสู้จะสิ้นสุดลงนะฮะ เลเวลสาม โจมตีและเผาไหม้ศัตรูทั้งหมดนะครับเป็นระยะเวลา สิบสอง วินาที Special Skill ครับ เพิ่มความเสียหายจากการโจมตีแบบปกติ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลเวลสองฮะ เพิ่มพลังชีวิต ห้าเปอร์เซ็นต์ และพลังงาน ยี่สิบ หน่วยนะครับ เลเวลสาม เพิ่มความเสียหายจากการโจมตีแบบปกตินะครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตัวต่อมาครับ Irina ครับ ความเร็วในการโจมตีนะฮะ อยู่ในระดับปานกลาง ถ้าเราอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ การโจมตีแบบปกติของเราจะรุนแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ skill ของเขานะครับ จะโจมตีศัตรูที่อยู่ในแถวเดียวกันนะครับ และเผาไหม้เป็นระยะเวลา ห้า วินาทีด้วย เลเวลสองครับ เพิ่มความเสียหาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่ปล่อย skill นี้นะครับ สามารถซ้อนทับได้ถึง ห้า ครั้งด้วยกัน เลเวลสามครับ หากศัตรูที่ติดสถานะเผาไหม้ถูกกำจัดลงนะครับ จะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่อยู่รอบๆข้างด้วยนะครับ Passive Skill จะโจมตีศัตรูที่มีพลังชีวิตที่ต่ำที่สุดนะครับ และสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงให้กับศัตรูทุกๆ สิบ วินาทีครับ เลเวลสอง เพิ่มความเสียหาย แปดเปอร์เซ็นต์ และทำให้ศัตรูติดสถานะเผาไหม้นะครับ เป็นระยะเวลา ห้า วินาทีหลังจากที่เราโจมตีนั่นเองนะครับ เลเวลสาม skill นี้นะครับจะลดลงเหลือ แปด วินาทีนะครับ Special Skill ครับ เพิ่มความเสียหายจากการโจมตีแบบปกติ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลเวลสอง เพิ่มพลังโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ และพลังป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เลเวลสาม เพิ่มความเสียหายจากการโจมตีแบบปกติ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ zhou yu ครับ ความเร็วในการโจมตีนะครับ อยู่ในระดับช้านะฮะ อัปเกรดเลเวลสองเนี่ยจะเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีแบบปกติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าเกิดเราโจมตีศัตรูที่อยู่ในสถานะเผาไหม้อยู่นะครับ จะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะฟื้นฟูพลังงาน สิบ หน่วย เลเวลสาม ครับ เพิ่มความเสียหายจากการโจมตีแบบปกติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าเกิดเราโจมตีศัตรูที่อยู่ในสถานะเผาไหม้อยู่นะครับ จะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะฟื้นฟูพลังงาน สิบ หน่วยครับ skill ของเขานะครับ heal เพื่อนฝั่งเราทั้งหมดเลยนะครับ และเพิ่มความเร็วในการโจมตีด้วย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา ห้า วินาทีครับ และการใช้ skill นี้นะครับ สามารถเผาไหม้ศัตรูทั้งหมดได้ด้วยนะครับ อัปเกรดเลเวลสองครับ เพิ่มการฟื้นฟูเลือดนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และนอกจากนี้นะครับ ถ้าเกิดฝั่งเราทั้งหมดเนี่ยโจมตีศัตรูที่อยู่ในสถานะเผาไหม้อยู่นะครับ จะสร้างความเสียหายจากการเผาไหม้เพิ่มเติมด้วย เลเวลสามนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพการ heal นะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และนอกจากนี้นะครับ การโจมตีแบบปกติของฝั่งเราทั้งหมดนะครับ ยังให้การรักษาเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายที่ฝั่งเราทำได้นะครับ Passive Skill ฮะ เมื่อเริ่มการต่อสู้ในแต่ละครั้งเนี่ย จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับฝั่งเราที่อยู่ติด zhou yu นะครับ ส สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดเลเวลสองครับเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้กับฝั่งเรานะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลเวลสามเพื่อนของเราที่อยู่ใกล้ๆตัว zhou yu นะครับจะเพิ่มพลังโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มพลังโจมตีให้กับฝั่งเราที่อยู่ในแถวเดียวกันอีกนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Special Skill ครับทุกๆสามวินาทีจะสุ่ม heal ฝั่งเรานะครับเลเวลสองเพิ่มพลังชีวิต ห้าเปอร์เซ็นต์ และพลังป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเลเวลสามเพิ่มการรักษานะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และตัวสุดท้ายครับ zhugeliang หรือขงเบ้งนั่นเองนะครับซึ่งมาใหม่เมื่อวานนี้เองเนาะถ้าใครมีอยู่แล้วนะครับสามารถทำทีมเผาไหม้ได้เลยนะฮะโหดมากสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับความเร็วในการโจมตีนะครับอยู่ในระดับปานกลางนะฮะถ้าเราอัปเกรดเลเวลสองเลเวลสามนะครับพลังในการโจมตีแบบปกติของเราเนี่ยจะรุนแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ skill ของเขานะครับจะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั้งหมดเลยนะครับและเปลี่ยนสภาพอากาศเป็นลมตะวันออกด้วยเป็นระยะเวลาสิบวินาทีนะครับและในขณะที่ลมตะวันออกกำลังทำงานอยู่นั้นนะครับจะลดการ heal ฝั่งศัตรูนะครับลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อศัตรูตายนะครับศัตรูตัวนั้นเนี่ยจะระเบิดพร้อมทั้งสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงนะครับให้กับศัตรูที่อยู่รอบตัวที่ตายนะครับเลเวลสองฮะในขณะที่ลมตะวันออกทำงานอยู่นะครับจะสร้างความเสียหายจากการเผาไหม้เพิ่มเติมทุกๆวินาทีให้กับศัตรูที่อยู่ในสถานะเผาไหม้นะครับเลเวลสามลมตะวันออกนะครับจากสิบวินาทีจะเพิ่มเป็นสิบสองวินาทีครับและในขณะที่ลมตะวันออกทำงานอยู่นั้นนะครับศัตรูที่โดนโจมตีติด critical นั้นนะครับจะถูกเผาไหม้ด้วย passive skill ครับเพิ่มโอกาส critical ให้กับฝั่งเราที่อยู่ใกล้ๆตัวขงเบ้งอะนะครับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และยังมอบโคมลอยให้กับฝั่งเรานะครับซึ่งโคมลอยเนี้ยจะดูดซับความเสียหายร้ายแรงได้หนึ่งครั้งนะครับหลังจากนั้นนะฮะจะเปลี่ยนเป็นเกราะป้องกันซึ่งโล่จะอยู่นานนะครับสิบวินาทีอัปเกรดเลเวลสองครับเพิ่มความเสียหาย critical ให้กับฝั่งเราที่อยู่ติดกับตัวของขงเบ้งนะครับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลเวลสามครับเมื่อ passive skill หรือโคมลอยทำงานอยู่นะครับจะฟื้นฟูพลังงานให้กับฝั่งเราทั้งหมดเลยนะครับสิบหน่วย Special Skill ครับทุกๆสามวินาทีจะสุ่ม heal ให้กับฝั่งเรานะครับอัปเกรดเลเวลสองเพิ่มพลังโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มความเร็วโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเลเวลสามเพิ่มผลการรักษานะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เรารู้ skill ตัวละครเผาไหม้ทุกตัวไปแล้วนะครับคราวนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการจัดทีมกันบ้างดีกว่านะครับว่าจะจัดยังไงดีนะฮะแต่ผมต้องขออภัยล่วงหน้านะครับเนื่องจากว่าตัวละครฉันเนี่ยมีไม่พอนะครับก็ฟังฉันให้ดีละกันในฝั่งแนวหน้านั้นนะครับก็จะมีตัวนี้ครับ yamazaki นะครับส่วนตัวข้างหน้าอีกตัวหนึ่งนะครับถ้าเกิดใครมี yukimura นะครับก็สามารถที่จะเอาลงได้เช่นกันนะครับส่วนตรงแนวกลางนั้นนะครับให้วางเป็น zhou yu นะครับจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับรวมไปถึงฮิวเพื่อนได้ด้วยและอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นขงเบ้งครับซึ่งความสามารถของเขานะครับก็จะสร้าง damage หมู่ได้ด้วยนะครับรวมไปถึง มอบโล่ให้กับฝั่งเราได้ด้วยนะฮะและเผาไหม้ศัตรูด้วยในเวลาเดียวกันนะครับส่วนตัวข้างหลังนั้นนะครับผมมีให้เลือกอยู่สามตัวนี้ครับซึ่งสามตัวนี้เนี่ยมันสามารถใช้ด้วยกันได้หมดเลยนะก็จะมีตัวนี้นะครับนี่ครับเจ้าตัวเล็กนี่นะครับถ้าเกิดเราลงตัวนี้ไปนะครับถ้าเกิดศัตรูตายเนี่ยศัตรูตัวนั้นก็จะระเบิดออกพร้อมทั้งสร้าง damage ในฝั่งของศัตรูได้ด้วยนะฮะหรือจะใส่ตัว rie ก็ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าความสามารถของ rie เนี่ยสามารถสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับให้กับศัตรูที่อยู่ในสถานะเผาไหม้ได้ด้วยนะและยัง stun ศัตรูได้ด้วยนะครับก็สามารถใส่ได้เช่นกันนะครับหรืออีกตัวหนึ่งถ้าเกิดใครมีมิซูฮิเดะนะครับก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับซึ่งมิซูฮิเดะเนี่ยความสามารถของมันน่ะลดพลังป้องกันศัตรูได้ด้วยและยังสามารถฟื้นฟูเลือดได้ด้วยนะครับเมื่อฆ่าศัตรูที่เราทำเครื่องหมายไว้นั่นเองนะครับและลดความต้านทานการเผาไหม้ของศัตรูทั้งหมดได้ด้วยนะครับซึ่งเอฟเฟกต์เนี้ยมันจะอยู่ตลอดจนกว่าจะจบการต่อสู้นั่นเองนะครับก็สามารถใส่ได้เช่นกันนะทางด้านหลังตรงนี้นะครับสรุปการจัดทีมนะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นในตัวของ Yamazaki นะครับกับ Yukimura นะครับตัวตรงกลางนะครับเป็นขงเบ้งเนาะกับ zhou yu นะครับด้านหลังมีให้เลือกสามตัวครับมี rie มิซูฮิเดะหรือไม่ก็ใส่เจ้าเด็กนี่ก็ได้เช่นกันครับแต่ถ้าเกิดจะให้ผมแนะนำนะใส่เป็นมิซูฮิเดะก็จะทำให้การเผาไหม้ของทีมเราเนี่ยแรงขึ้นนะครับและนี่ก็คือตัวละครทีมเผาไหม้ทั้งหมดนะครับรวมไปถึงการจัดทีมด้วยเนาะซึ่งโดยรวมแล้วนะครับทีมเผาไหม้เนี่ยจัดเป็นอีกทีมหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะฮะก็ลองไปจัดดูกันนะจ๊ะส่วนใครที่จัดทีมเผาไหม้แล้วนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับว่าจัดแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับถูกใจพวกนายหรือเปล่าและถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรดีๆอีกนะครับฉันก็จะทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะสวัสดีครับไปละ